สวัสดีครับ เราก็ไม่ได้พบกันมานานมากเลยนะฮะ ตั้งแต่มีโควิด สองพันสิบเก้า นะฮะ นี่ก็ สองพันยี่สิบสอง แล้ว ก็ สอง ปีกว่านะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของเอ่อพวกแจ็คต่อต่างๆนะฮะ ก็คือแจ็คที่จะพูดเน้นในวันนี้ก็คือแจ็คตัวนี้ฮะ แจ็คเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้ว หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าแจ็ค phone นะฮะ เพราะว่าแจ็คตัวนี้เนี่ยฮะ เวลาเราร้องคาราโอเกะนะฮะ ใช้ไมค์ร้องคาราโอเกะ หรือว่าจะเล่นดนตรีนะฮะ เสียบ กีตาร์นะฮะ ปลายแจ็คกีตาร์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยฮะ เราต่อสัญญาณเสียงเพลงจากโทรศัพท์มือถือนะฮะ ต่อเข้าผ่านทางแจ็ค สามจุดห้า นิ้วฮะ แล้วก็ออกมาเป็นสองสายขาวแดงนะฮะ แล้วก็เวลาเอาเข้ามิกเซอร์นะฮะ บางทีเราก็อาจจะแปลงเป็นหัวอย่างนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็แจ็คอย่างนี้ก็จะเจออีก ที่หนึ่งนะฮะ บางลำโพงนะฮะ ลำโพงที่เป็น พี เอ ระบบ พี เอ ที่เอาไว้ร้องเพลงนะครับ บางตัวเนี่ยอย่างของบ้านผม ยามาฮ่านะฮะ ระบบ พี เอ ของ ยามาฮ่า เนี่ย ก็ใช้แจ็คตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าลำโพง เพราะฉะนั้นแจ็คที่หน้าตาเหมือนกันอย่างนี้เนี่ยฮะ แจ็ค phone เนี่ย เออมันจะมีระดับความแรงของสัญญาณเนี่ยแตกต่างกัน วันนี้มาพูดถึงเรื่องนี้ครับ อ่า เริ่มแรกนะฮะ ผมก็จะพูดตั้งแต่ระดับความแรงที่มันอ่อนที่สุดเลย นะ สัญญาณที่มันอ่อนที่สุดเลยก็คือสัญญาณที่เสียบกับไมโครโฟนนั่นเองนะฮะ เวลาเราไมโครโฟนเสียบอย่างนี้ใช่ไหมครับเราไปเสียบเข้าแอมเนี่ยนะฮะ หรือไปเสียบเข้ามิกเซอร์ หรือเป็นมิกเซอร์แอมหรือมิกเซอร์ธรรมดานะฮะ หรือระบบร้องคาราโอเกะนี่ฮะ ตัว สัญญาณภายในมิกเซอร์หรือภายในแอมเนี่ยฮะ มันจะเร่งสัญญาณขึ้นมาเยอะมากๆเลย เพราะว่า สัญญาณจากไมโครโฟนนี่นะฮะ มันเรียกว่าอ่อนมากๆเลย อ่อนสุดนะครับ เป็นสัญญาณที่อ่อนที่สุดเลย เพราะฉะนั้นในตัวของ preamp หรือแอมเนี่ยนะฮะมันก็จะมีตัวเร่งสัญญาณขึ้นมาเป็นพันเท่าเลยนะฮะ เออมันจะมีความแรงสัญญาณนี่ประมาณเขาเรียกว่าเป็นถ้าเกิดเป็นโวลต์นะฮะ ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โวลต์นะฮะ ซึ่งเรียกว่าอ่อนมากๆนะครับ ต้องเร่งมาเป็นพันเท่านะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยฮะ เราเอาไปเสียบเข้าไปกับเอ่ยอะไรอย่างอื่นเนี่ยนะฮะ บางทีเราเร่งเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับ ต้องเสียบเข้าไปกับแอมไมค์โดยเฉพาะนะฮะ หรือรูที่เขาออกแบบไว้สำหรับเสียบไมค์โดยเฉพาะนะครับ อันที่สองนะฮะที่เป็นหัวอย่างนี้ก็คือสัญญาณจากพวกกีตาร์นะฮะ หรือพวกเครื่องดนตรี นะมันก็จะมีความแรงเนี่ยฮะ ขึ้นมาพอสมควรเลย ก็เรียกว่าแรงขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้แรงที่สุดนะครับ ก็คือแรงขึ้นมาพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ เเราเอาพวกกีตาร์เนี่ยฮะ เวลาเราเสียบเราก็ต้องไปเสียบกับแอมกีตาร์หรือรูที่เขาออกแบบไว้เฉพาะนะฮะ ถ้าเกิดเราเอาสัญญาณที่เป็นหัวอย่างนี้เนี่ยฮะของกีตาร์ ไปเสียบเข้าไปกับรูไมค์เนี่ยฮะ เนื่องจากว่ารูที่เราไว้เสียบไมค์เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับกีตาร์นะฮะ เพราะว่ามันจะเร่งสัญญาณมันเยอะมาก มันก็อาจจะเร่งมากเกินไปทำให้เสียงกีตาร์เนี่ยอาจจะแตกนะฮะหรือไม่เพราะนะฮะ ลองดูฮะ เวลาเอากีตาร์เนี่ยฮะเสียบแจ็ค Phone หรือหนึ่งส่วนสี่นี่ฮะเสียบเข้าไปกับรูที่เขาเขียนว่าไมค์นะฮะ เอ็ม ไอ ซี เออมันเล่นได้ฮะเสียงออกแต่ว่าบางทีเสียงมันก็ไม่เพราะนะฮะเพราะว่า ระดับสัญญาณเนี่ยมันไม่เหมาะสมกันนะฮะ สัญญาณ phone นะฮะ อย่างที่สามที่ผมจะพูดถึงก็คืออาจจะเป็นพวกนี้นะฮะที่อาจจะเอามาจากพวกเครื่องเล่น ดี วี ดี นะฮะสมัยก่อนหรือว่าเป็นพวกเครื่องโทรศัพท์มือถือนะฮะบางทีโทรศัพท์มือถือนะฮะเราเป็นแจ็ค สามจุดห้า นิ้วใช่ไหมฮะแล้วออกมาปั๊บนะฮะส่วนมากมันก็จะแปลงเป็นอย่างนี้ แปลงเป็น อาร์ ซี เอ สองตัว นะฮะแปลงเป็นอย่างนี้สองตัวถ้าเกิดมันมีที่เสียบนะฮะ เราก็เสียบเข้าไปเลยนี่ก็เรียกว่าสัญญาณแบบ line นะฮะหรือว่าเอ่อ line in นะฮะหรือบางคนก็เรียกว่า line นะฮะหรือบางแห่งก็จะอาจจะเรียกว่า aux นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ aux นะครับ auxiliary นะฮะ คราวนี้บางแห่งเนี่ยนะฮะเอ่อมันก็ผมอย่างผมเนี่ยจะเอาเข้ามิกเซอร์นะฮะผมก็ไปเอาตัวแปลง เอาตัวแปลงตัวนี้มันเป็นตัวแปลงนะครับแปลงจากหัว อาร์ ซี เอ นะฮะ แปลงจากหัว อาร์ ซี เอ มาเป็นหัวแบบ phone นะฮะเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้ว เพื่อให้มันเสียบเข้าไปกับ มิกเซอร์ได้นะฮะเพื่อมันเสียบเข้าไปในมิกเซอร์ได้คราวนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อความแรงของสัญญาณอย่างพวกนี้เนี่ยฮะเขาจะเรียกว่าสัญญาณแบบไลน์เป็นสัญญาณที่เรียกว่ามีเครื่องดนตรีครบแล้วเสียงจากโทรศัพท์มือถือเสียงจาก ดี วี ดี เสียงจากคอมพิวเตอร์เสียงจากทีวีเสียงจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เอามาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยฮะมันมีการเร่งสัญญาณมาเรียกว่าเยอะมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาอย่างนี้เนี่ยฮะซึ่งมันเสียบเข้าไปกับรูไมค์ได้เสียบเข้าไปเนี่ยโอ้โหเสียงเสียงดังมากเลยบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้สัญญาณ ภายในวงจรภายในเราเนี่ยเออเรียกว่าเจ๊งไปเลยก็ได้นะฮะผมเคยทำแอมเจ๊งมาก็เรียกว่าหลายตัวเหมือนกันนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนไม่รู้นะฮะนึกว่าเสียบเข้ามาให้มันเหมือนกันแล้วก็เสียบได้อ่ะมันเสียบได้ฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราปรับไม่ดีนะฮะเรียกว่าปรับเสียงไม่เหมาะสมเนี่ยทีเดียวเจ๊งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความรู้ว่าสัญญาณที่เป็นเป็นแบบไลน์เนี่ยนะฮะเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยจะต้องเสียบเข้าไปกับรูที่เขาเขียนว่าไลน์ด้วยนะหรือรูที่เขาเขียนว่า aux เพราะว่ามันจะไม่ได้เร่งสัญญาณอะไรขึ้นมามากมายนะไม่ได้เร่งอะไรขึ้นมามากมายนะเร่งขึ้นมานิดหนึ่งเพราะมันแรงอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เลยไม่ต้องเร่งมากไม่เหมือนไมค์ไมค์เนี่ยโอ้โหเสียงอ่อนมากๆนะพูดเข้าไปเนี่ยมันแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้านี่อ่อนมากๆต้องเร่งขึ้นมาเป็น เป็นพันเท่าครับบางทีเป็นพันเท่าเป็นร้อยเท่าพันเท่านะแต่ว่าพวกนี้มันไม่ได้ต้องเร่งอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาใช้ปนกันนะฮะ ถ้าเกิดใช้ปนก็อาจจะทำให้เครื่องเจ๊งได้นะครับ โอเค มาถึงสัญญาณอันสุดท้ายนะฮะสัญญาณสุดท้ายซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีพบบ้างนะครับก็คือเวลาเอ่อ สัญญาณต่างๆเนี่ยเข้าไปในมิกเซอร์หรือเข้าไปในแอมป์แล้วเนี่ยมันจะขยายขึ้นมาเพื่อที่ไปออกลำโพงนะฮะก็คือสัญญาณที่เอาไว้ขับลำโพงนั่นเองนะฮะ ส่วนมากแล้วเนี่ยลำโพงเนี่ยเขาจะออกมาเป็นสายเหมือนกับสายไฟฮะมีทองแดงสองเส้นนะครับทองแดงสองเส้นแล้วเราก็เสียบเข้าไปที่ท้ายของลำโพงแต่ว่าอย่างรุ่นของผมเนี่ยเป็น Yamaha พี เอ นะฮะ เอ่อระบบเนี่ยนะฮะมันจะ เป็นหัวอย่างนี้เลยนะครับเป็นหัวที่เหมือนกันนี้ตามไปดูครับเดี๋ยวผมจะไปดูไปทำตรงนั้นให้ดูนะครับ ก็มาตรงนี้นะฮะมาตรงนี้ นะครับ ก็อันนี้เนี่ยนะฮะสองหัวนี้เนี่ย อันนี้คือแอมนะฮะเป็นแอมที่ผสมกับมิกเซอร์นะฮะเขาเรียกว่า mixer amp นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นระบบของ Yamaha เขาเรียกว่าเป็นระบบ เอ่อ พี เอ System นะฮะ Portable พี เอ System เอาไว้ร้องคาราโอเกะโดยเฉพาะนะครับ หัวมันเป็นอย่างนี้สองหัวเห็นไหมฮะอันนี้คือออกลำโพงซ้ายนี่คือออกลำโพงขวา นะอีกด้านหนึ่งของหัวอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับ นะอันนี้อันนี้ออกลำโพงนะฮะนี่เข้าลำโพงเห็นไหมฮะก็เป็นหัวอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอหัวอย่างนี้เมื่อไหร่นะฮะ แล้วเรา เอ่อ เสียบเข้าไปนะฮะเราจะต้องเอาไปเข้าลำโพงเท่านั้นนะฮะ ต้องเอาไปเข้าลำโพงเท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราหัวอย่างนี้ฮะที่เป็นสัญญาณที่มันขยายเรียบร้อยแล้วที่จะไปเข้าลำโพงเนี่ยฮะ เอาไปเสียบรูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียงมันจะดังมากซึ่งเออบางทีทำให้วงจรเนี่ย เจ๊งไปเลยนะเจ๊งไปเลยหรือว่ารวนไปเลยนะฮะอาจจะเปิดแล้วดังขอกแขกขอกแขกขอกแขกหรืออาจจะบางทีขาดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังมากๆนะฮะถ้าเกิด ใครมี หัวอย่างนี้นะฮะที่จะเสียบเข้าลำโพงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นลำโพงพวกเครื่องเสียงทั่วๆไปตามบ้านนะฮะที่เป็นระบบ เอ่อ home theater เลยเงี้ยนะฮะตัวที่เข้าลำโพงเนี่ยมันจะเป็นสายไฟสองเส้นเป็นสายไฟเปลือยๆเลยนะฮะเสียบเข้าไปที่ท้ายของลำโพงอันนั้นเราก็ไม่มีทางเสียบพลาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าของใครเนี่ยที่เป็นหัวอย่างนี้เนี่ย จะต้องระวังว่า อะไรที่เข้าลำโพงมันขยายสัญญาณมาแรงมากแล้วพร้อมที่จะฟังได้เลยนะฮะ มันก็จะต้องเข้าลำโพงเท่านั้นอย่าไปเข้ารูอื่นนะฮะถึงแม้หัวมันจะเหมือนกันก็ตามนะครับโอเควันนี้ผมก็มาคุยถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะในการเสียบสายต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเสียบ มิกเซอร์การเสียบแอมการเสียบแอมกีตาร์นะฮะหรือ mixer amp หรือระบบเครื่องเสียงต่างๆนะฮะที่ใช้หัวอย่างนี้นะฮะที่เรียกว่าหัว phone หรือหัวเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้ว หรือหก หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเรียกว่า หกจุดสาม มิลลิเมตรก็ได้นะครับ ก็ในคลิปหน้าผมก็จะมาพูดถึงหัวอย่างอื่นนะฮะวิธีการเสียบระบบ การเล่นดนตรีการร้องเพลงคาราโอเกะอะไรพวกนี้ฮะ เพื่อแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับถ้าเกิดท่านชื่นชอบคลิปในลักษณะนี้นะฮะก็อาจจะพิจารณาที่จะกดติดตามนะฮะหรือกด ไลค์ในช่องของผมก็ได้นะฮะก็พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ